สวัสดีครับ วันก่อนมีข่าวว่ายูเครนเสีย F สิบหก และเป็นครั้งที่สองของยูเครนแล้วที่สูญเสีย F สิบหก ทางการของยูเครนออกมายอมรับ ส่วนทางฝ่ายรัสเซียก็ออกมาอ้างความรับผิดชอบว่าเป็นคนจัดการ F สิบหก โดยระบบป้องกันพื้นสู่อากาศ รัสเซียก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร เหมือนพูดแบบลอยๆ มันผิดวิสัยของรัสเซียยิ่งนัก จริงๆจัดการ F สิบหก ของยูเครนได้ ต้องโปรโมทไปอย่างน้อย เจ็ด วัน เจ็ด คืน ว่าใช้อะไรจัดการแบบไหนอย่างไร แต่ว่ากรณีนี้เงียบ อ้างแบบเงียบๆว่าใช้ระบบป้องกัน ไม่บอกด้วยว่าเป็น เอส สี่ร้อย หรือว่าอะไร ส่วนเรื่องที่มีข้อสงสัยว่าเครื่องบินของรัสเซียบินขึ้นมาสู้กับ F สิบหก ของยูเครน และสามารถจัดการได้ไม่น่าเป็นความจริง ขนาดทางการของรัสเซียยังไม่กล้าพูด เพราะว่ารัสเซียใช้เครื่องบินบินมาใกล้ชายแดนของยูเครนไม่ได้เช่นกัน และยูเครนก็ไม่บอกด้วยว่า F สิบหก ตกที่ไหน สื่อจากต่างประเทศที่เป็นทางการวิเคราะห์ว่านักบินยูเครนพลาดเองเหมือนกับครั้งที่แล้ว ก็คือถูกระบบป้องกันของยูเครนจัดการเอง แน่นอนว่ายูเครนไม่พูดในเรื่องนี้ วันก่อนแอดมินทำคลิปเรื่อง F สิบหก ของยูเครนตก และสื่อต่างประเทศมองเรื่อง link 16 ที่ยูเครนไม่มี อธิบายเพิ่มเติม link 16 เป็นการเชื่อมต่อข้อมูลทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ ก็คือรู้ความเคลื่อนไหวของพวกตัวเอง และรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม อุปกรณ์รองรับอย่าง F สิบหก มีอยู่แล้ว แต่ว่ายูเครนไม่ได้เข้าถึง link 16 ก็ใช้ความสามารถพื้นฐานของอุปกรณ์อย่าง F สิบหก ก็ใช้เรดาร์ในตัวตรวจจับ ก็อาจจะรับรู้ แต่ว่าระบุความชัดเจนไม่ได้ ระบบ patriot ของยูเครนก็ไม่มี link 16 ก็ใช้เรดาร์ตรวจจับ เห็นเครื่องบินบินมาก็ระบุไม่ได้ว่าเป็นฝ่ายไหน จะตัดสินใจจัดการ หรือว่าไม่จัดการ ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ภาคพื้น ยิ่งไม่มีการเชื่อมต่อข้อมูลไม่รู้ บวกกับความกดดันก็สอยไว้ก่อน ถามว่ามีการสื่อสารกันไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าภาวะสงคราม มันสับสนวุ่นวายอยู่แล้ว มันก็เกิดขึ้นได้ และมันเกิดขึ้นมาแล้ว ความสำคัญของ link 16 คือ รู้สถานการณ์ รู้ฝ่ายตัวเอง และรู้ฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะตำแหน่งอุปกรณ์ของศัตรู เพราะมีการตรวจจับจากหลายอย่าง ทั้งดาวเทียม เครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินสอดแนม และเอาข้อมูลมาแชร์กัน และสร้างแผนที่แบบเรียลไทม์ ก็คือตอนนั้นเดี๋ยวนั้นนะครับ link 16 สามารถรู้ตำแหน่งระบบป้องกันของศัตรูได้จากการตรวจจับสัญญาณเรดาร์ เมื่อยูเครนไม่มี link 16 ก็จะไม่รู้ตำแหน่งระบบป้องกันของรัสเซียครบทุกตัว และพลาดเข้าไปในระยะก็เป็นไปได้ link 16 มันมีประโยชน์หลายอย่าง ส่วนระบบพิสูจน์ทราบฝ่าย ไอ เอฟ เอฟ หรือว่า Identification Friend or Foe เป็นระบบส่งสัญญาณสอบถามที่มีรหัส ให้เครื่องบินตอบกลับ ต้องรู้ภายในว่ารหัสคืออะไร ถ้าตอบไม่ได้ก็คือฝ่ายตรงข้าม มันมีหลายรูปแบบ อาจจะติดตั้งเป็นอุปกรณ์รับส่งสัญญาณ หรือว่าการวิทยุถาม เพราะเผื่ออุปกรณ์ขัดข้องด้วย และต้องมีสัญลักษณ์บนเครื่องบินด้วย เพื่อให้สังเกตได้ง่าย ส่วนมากจะเป็นสีธงชาติ มีรหัสเครื่องบิน มีสัญลักษณ์ ปัจจุบันหลักๆก็คืออุปกรณ์รับส่งสัญญาณ ถามว่าแล้วยูเครนไม่มี link 16 แล้วไม่มี ไอ เอฟ เอฟ หรือครับ ก็คงมี แต่ว่าอุปกรณ์ไม่เต็มระบบ การรับรู้น้อยมาก ยูเครนกับรัสเซียระบบเหมือนกัน ส่วนมากเป็นแบบโซเวียต ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบดิจิทัล อาศัยไหวพริบจากระบบป้องกัน และเกิดการจัดการกันเองบ่อยๆ รัสเซียเสียไป สิบสาม ลำจากการจัดการกันเอง ยูเครนก็มีเช่นกัน ยิ่งช่วงชุลมุน ระบบป้องกันกดไว้ก่อน ไม่รู้ของใครเป็นของใคร ก็ดูได้จากรัสเซียใช้เครื่องบินแทบไม่ได้ ถ้ามันใช้เครื่องบินได้ มันปูพรมยูเครนไปแล้ว นอกจากรัสเซียไม่มีระบบปราบปรามระบบป้องกันแล้ว ก็ยังต้องระวังระบบป้องกันของตัวเองด้วย ทุกวันนี้ชัดเจนแล้ว กองเชียร์รัสเซียเห็นเชียร์เห็นสร้างข่าวซูห้าสิบเจ็ด บินมาถล่มยูเครนบ่อยๆ ถ้ามันมาได้จริง มันต้องมาทุกวัน ป่านนี้รัสเซียชนะไปแล้ว จะมาเงียบทำไมอยู่แบบนี้ ยิ่งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเงียบกริบ รัสเซียใช้ได้แค่เครื่องบินลำใหญ่ ปล่อยขีปนาวุธจากนอกระยะ แล้ว F 16 ของยูเครนที่ตกล่าสุด ไม่มีเครื่องบินของรัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้อง แม้แต่รัสเซียเองก็ไม่ได้พูด มันเป็นนิทานก่อนนอนของบรรดากองเชียร์รัสเซีย กลาโหมของรัสเซียบอกแค่ว่า F 16 ถูกจัดการจากระบบป้องกัน สั้นๆ ไม่ถึงบรรทัด ไม่บอกได้ว่าจัดการด้วยอะไรจัดการที่ไหน เหมือนอ้างผลงานแบบลอยๆ นี่คือความจริงนะครับ ตอนนี้การตอบโต้ก็ยังมีอยู่ เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ รัสเซียอาการแย่ รอคนมาห้าม และการเมืองโลกรัสเซียเหนือกว่า ยูเครนน่าสงสาร เพราะว่าเสียเปรียบเรื่องการเมือง ตอนนี้ยูเครนก็พยายามตอบโต้รัสเซีย เท่าที่มีเท่าที่ทำได้ เพราะว่าสหรัฐงดการช่วยเหลือลงไป รัสเซียได้ใจโจมตียูเครนหนัก สหรัฐก็บีบรัสเซียให้ยอมเจรจา ถ้าไม่ฟังสหรัฐจะช่วยเหลือยูเครนมากขึ้น ตอนนี้ก็แค่ฮึดฮัดก่อนการเจรจา แม้ว่ายูเครนมียุทโธปกรณ์น้อย แต่ก็สวนกลับรัสเซียเจ็บๆได้หลายครั้ง หลังจากที่ยูเครนเสีย F 16 ยูเครนก็เอาคืน ผู้บัญชาการสูงสุดของยูเครนยืนยันว่าโดรนพิสัยไกลของยูเครนได้จัดการเครื่องบินยุทธศาสตร์ tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ของรัสเซียได้ หลังจากลงจอดที่ฐานทัพอากาศชีกอฟกา นับเป็นการสูญเสียของรัสเซียครั้งใหญ่ มีภาพถ่ายดาวเทียม แสดงความเสียหายด้วย อธิบายเพิ่มเติม รัสเซียใช้เครื่องบินรบไม่ค่อยจะได้ เลยมาใช้เครื่องบินลำใหญ่ ปล่อยขีปนาวุธจากนอกระยะ ยูเครนก็ตามทำลาย และสนามบินอยู่ไกลจากชายแดนมาก รัสเซียคิดว่าปลอดภัย แต่ว่ายูเครนก็โจมตีถึง ระบบป้องกันของรัสเซียส่วนมากไปป้องกันเมืองหลวง ระบบรอบนอกมีน้อยมาก ยูเครนก็โจมตีได้แบบบ่อยๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัสเซียสูญเสีย tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ก็เสียมาแล้ว ในภูมิภาคนอฟโกรอด เมษายน สองพัน พันยี่สิบสาม tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ก็โดนมาแล้วที่อัสทาคัน แต่ว่าครั้งนี้มันชัดเจนแจ่มแจ้ง ยูเครนสามารถพูดได้แบบเต็มปากเป็นครั้งแรกว่าทำลาย tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ได้ tu ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือว่า สี่สิบเจ็ด ปีมาแล้ว อันนี้คือ เอ็ม สาม นะครับ ส่วน เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นานกว่านั้น เครื่องบินลำใหญ่ อายุการใช้งานนานอยู่แล้ว รัสเซียก็อัปเกรดไปเรื่อย เพราะรัสเซียไปสร้างเครื่องบินใหม่ไม่ได้ งบไม่พอ เทคโนโลยีไม่ถึง แต่ก่อนรัสเซียน่าเกรงขาม พอมาสงครามยูเครนทำให้รู้ว่ารัสเซียก็ไม่เท่าไหร่ แต่ยังดีที่รัสเซียเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ยังไงก็ไม่ปล่อยให้ล้ม เราจึงเห็นสหรัฐอาการเป็นแบบนี้ แอดมินวิเคราะห์สงครามยูเครนไว้แล้ว สงครามจะจบลงด้วยการเจรจา และยูเครนต้องเสียพื้นที่ให้กับรัสเซียบางส่วน มีคนไม่เชื่อคัดค้านมาตั้งแต่ทีแรก แล้วมาลองพิจารณาดูในตอนนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังเหตุผลของแอดมินได้ในคลิปก่อนๆ เรามาคุยกันด้วยเหตุผลความจริง เราจะเข้าใจมากขึ้น ถ้าเราคุยกันด้วยอารมณ์ ก็อย่างที่เคยได้ยิน รัสเซียจะเอาอาวุธร้ายแรงไปแจกคนนั้นคนนี้ อังกฤษ ห้า นาทีถึง ฝรั่งเศส แปด นาทีถึง และเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ บางคนไปสงครามโลกไปสงครามภูมิภาค เหมือนเจ๊กตื่นไฟ แม้แอดมินจะวิเคราะห์ไปทางไว้แบบนั้น แอดมินก็เข้าข้างยูเครน แต่ว่าไม่ได้เชียร์ยูเครนทุกเรื่องเอาตามจริง ตอนนี้แอดมินสบายใจแล้วประมาณหนึ่ง ที่ได้ฉีกหน้ากากรัสเซียว่าขึ้นมาเป็นผู้นำโลกยังไม่ได้ ปูตินสมองเพชรก็ดูสภาพในตอนนี้ ตอนนี้รัสเซียไม่มีอะไร แค่แอคอาร์ตเอาเท่ ถ้าไม่มีสหรัฐช่วย ป่านนี้รัสเซียได้ดมฝุ่นกัมมันตภาพรังสีไปแล้ว ปูตินจะผมร่วงมากกว่านี้เป็นแน่แท้